วันนี้มาดูสนามม้านางเลิ้งในอดีตจากหนังไทยนะครับซึ่งมีตั้งแต่ปีสองร้อยเก้านะครับจนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าครับนี่ภาพแรกเป็น ปีสองพันห้าร้อยเก้านะครับ จากหนังเรื่องเพชรตัดเพชร เรื่องนี้ก็จะเห็นอยู่แค่มุมนี้มุมเดียวแล้วครับเพราะว่าเขาไปเน้น ไดอะล็อกพูดนะครับระหว่างคุณเกชาเปลี่ยนวิถีกับคุณ ลือชัยนฤนาถนะครับโดยใช้ สนามม้านางเลิ้งนี่เป็น background ในการถ่ายทำนะครับเห็นไหมครับนั่นซ้ายสุดจะเป็นคุณชุมพรเทพิทักษ์ครับแล้วที่เดินเข้ามาก็คือคุณลือชัยนฤนาถนั่งลงแล้วนะครับแล้วก็ ท่านที่พูดอยู่นี้ก็คือเกชาเปลี่ยนวิถีนะครับซึ่งในเรื่องจะเป็น
เอ็งต้องไปพบไอ้ชา
ผู้มีอิทธิพลของเรื่องนะครับ
ฝีมือของเอ็งให้เต็มที่ ต่อจากนั้น ข้าก็คงจะรู้ว่า ใคร ที่ควรจะเป็นมือขวาของข้า
ส่วนเรื่องนี้เป็นหนังสิบหกมมนะครับที่ออกฉายในปีสองพันสิบสี่นะครับชื่อเรื่องมดตะนอย ก็ถ่ายสนามม้านางเลิ้งเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่า เนื้อหาของการถ่ายทำนั้นเน้นไปที่การ มาดูเขาแข่งม้าแล้วก็มาเล่นม้านะครับก็จะมีตัวละครที่ เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็จะเห็นบรรยากาศของสนามที่ ในมุมที่กว้างขึ้นนะครับแล้วก็หลากหลายกว่าที่เห็น ในปีสองพันเก้านะครับนี่เป็นปีสองพันสิบสี่นะครับตรงสัญญาณเริ่มขึ้นแล้วนะครับ หนังเรื่องนี้ในสมัยก่อนนั้นต้องพากย์กันสดๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นหนังสิบหกมมนะครับ ก็ นักพากย์เขาจะต้องพากย์บรรยายการเล่นม้าไปด้วยนะครับม้าตัวไหนชื่ออะไรก็จะบรรยายนะครับ เดี๋ยวถึงยุคหนังสามสิบห้ามมแล้วผมจะปล่อยให้ฟัง ที่เป็นเสียงพากย์ในฟิล์มนะครับที่เขา บรรยายนะครับเพราะว่ามีศัพท์หรือมี เขาเรียกภาษาของคนเล่นม้านะครับอยู่ในหนังนะครับนี่คุณมนัสบุญเกียรตินะครับอยู่ซ้ายสุดนะครับที่ เข้ามาเชียร์ม้านะครับ เรื่องนี้ก็จะเห็นบรรยากาศการแข่งม้านะครับที่ เรียกว่าเพิ่มขึ้นจากที่เห็นในปีสองพันเก้านะครับ ก็เรียกว่า จนแพ้ชนะกันนั่นแหละครับ เห็นไหมครับตรงนี้เป็นเส้นชัยของม้านะครับ เดี๋ยวมาดูต่อนะครับ ในปีสองพันสิบเจ็ดครับ นี่จากหนังของท่านมุ้ยนะครับเรื่องเทพธิดาโรงแรมครับ ก็ถ่ายในสนามอยู่นิดหนึ่งนะครับแล้วก็มาเน้นถ่ายที่ด้านหน้านะครับทางเข้าสนามม้านางเลิ้งครับ คุณวิยดาอุมารินเดินมานะครับ แล้วก็เจอคุณสมภพเบญจาธิกุลนะครับ ก็เดินเข้ามาหามาทักกันแล้วก็พาไปกินข้าวนะครับ ฉากที่เกี่ยวกับสนามม้าในหนังเรื่อง
ไปไหนมา
เทพธิดาโรงแรมก็จะมีอยู่เท่านี้แหละครับ
มา ตามผมมา
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามครับเรื่องสุดรักสุดอาลัยนี่ถ่ายป้ายเลยนะครับแล้วก็ เห็นเรียกว่านี่คุณเกชาเปลี่ยนวิถีนะครับ มีเป็นการแข่งขันม้าการกุศลด้วยนะครับ ถ่ายผู้คนนะครับเห็นไหมครับ ถ้วยพระราชทานนะครับ เหมือนคุณสุดาชื่นบานที่เต้น แล้วก็มีวงดุริยางค์นะครับ นะครับผู้คน นี่ถ่ายในช่วง ปีใหม่ปีสองพันยี่สิบสามนะครับ ฉากที่ตัวละครคุยกันนะผมตัดออกหมดนะครับให้ดูแต่บรรยากาศของตัว สนามม้านะครับนี่วิธีขึ้นไป ที่อัฒจันทร์ข้างบนนะครับ นางเอกก็คุณ ฟาริดาบุญยศักดิ์นะครับที่ใส่หมวกนะครับ
อีกสิบนาทีม้าจะออกแล้วโปรดรีบซื้อตั๋วได้
มีใครเป็นเจ้าของม้าในแถวนี้บ้างครับ
อ่าผมครับ
เออ
เฮ้ยเบียดเข้ามาได้ไม่มีมารยาทซะเลย
เออ ผมขอดูเที่ยวนี้เที่ยวเดียวอะฮะเดี๋ยวผมก็ไป
ธงสัญญาณปล่อยม้าได้ยกขึ้นแล้ว อุดมสุขเรียบร้อยแล้ว ม้าแข่งเที่ยวนี้อยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยม้าแล้ว ม้าออกแล้ว ซิลเวอร์สเปรย์ ขณะนี้ซิลเวอร์สเปรย์เป็นตัวนำจอมาเป็นตัวที่สองอุดมสุขเป็นตัว ขณะนี้ซิลเวอร์สเปรย์ยังเป็นตัวนำอุดมสุขเป็นตัวที่สอง จอมาตัวที่สาม ซิลเวอร์สเปรย์ยังเป็นตัวนำติดตามอุดมสุข ขณะนี้โค้งสุดท้ายจอกทางขจรเดชที่สี่ ขณะนี้อุดมสุขเป็นตัวนำซิลเวอร์สเปรย์กำลังแรงขึ้นมาแล้ว ตัวนำตามด้วยซิลเวอร์สเปรย์ อุดมสุขยังเป็นตัวนำอยู่ในขณะนี้ตามด้วย
ขณะนี้ที่โค้งป้ายสิบออกทางตรง My Baby เป็นตัวนำ Eternity เป็นตัวที่สอง Big Win ที่สาม ขณะนี้ My Baby ยังเป็นตัวนำอยู่ Big Win เริ่มแรงขึ้นมาทางนอก ขณะนี้ Big Win เป็นตัวนำ
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับจากเรื่องยอดเยาวมาร
รายชื่อคนขี่ม้าลดน้ำหนักเพิ่มรถในเที่ยวที่สาม ระยะ สามสิบเส้น จอมยุทธปัดรถห้าปอนด์ คุมเนตรกัมปนา เพชรเทพินสาธิตรถสามปอนด์ อเครม สมพงษ์ ประสบโชคชูเชิด กรองยาวชัยพร รถสามปอนด์ ยอดธนง ยอดพัทยา วันชูเกียรติ
เฮ้ย
บาง
โน่น
ก้องสุริยา
รีบไปตามมาเร็วเข้า
เดือน
ไม่เกินห้านาทีอ่ะ
สิงห์ชัยรัตน์
มึงอย่าย้ายที่ล่ะ
สมสัน
คนแน่นชิบหาย
เอกพิชิตจตุรงค์รถสามปอนด์ ราบรัศมี ดาวรุ่ง ยอดกำนันธานินรถสามปอนด์ เงินส่วนแบ่งในเที่ยวที่สามขนาดนี้ เทพสยามหมายเลขหกเต็งหนึ่งยี่สิบเก้าบาท คมเนตรหมายเลขสองเต็งสองสี่สิบหกบาท ราบรัศมีหมายเลขสิบสองเต็งสาม
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
ห้าสิบเจ็ดบาท
นู่นนู่น
เหลือเวลาเพียงสามนาทีส่งสัญญาณปล่อยม้าจะยกขึ้นแล้วโปรดรีบซื้อตั๋ว
ไหนอ่ะเอานู่นอย่างนั้นนู่น ใช่แน่เหรอ ใช่ครับทำไมใช่ยอดพัทยาล่ะเดี๋ยวก็รู้ว่าอยู่ซองสี่เบอร์เจ็ดครับ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจเลยครับเดี๋ยวก็ออกแล้วล่ะครับ
เข้าไปฉี่ได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้แล้วครับท่านแม่ครับม้าจะออกอยู่แล้วครับ
ใช่แน่ ผมจำไม่พลาดเลยครับจำหน้าได้ครับเดี๋ยวก็ดู
ขณะนี้ส่งสัญญาณปล่อยม้าจะยกขึ้นแล้วครับโปรดรีบซื้อตั๋ว ขณะนี้ประสบโชคเข้าสตาร์แล้วครับ เอกพิชิตเข้าสตาร์แล้วครับ จอมยุทธเข้าสตาร์แล้วครับ ยอดธนงเข้าสตาร์แล้วครับ เทพสยามเข้าสตาร์แล้วครับ ราชรัศมีเข้าสตาร์แล้วครับคมเนตรเข้าสตาร์แล้วครับ สิงห์ชัยรัตน์เข้าสตาร์แล้วครับ เพชรเทพินเข้าสตาร์แล้วครับ ม้าแข่งที่นี้อยู่ในความควบคุมของคณะกรรมการปล่อยม้าแล้ว ม้าออกแล้ว ขณะนี้วันชูเกียรติเป็นตัวนำก้องสุริยาเป็นตัวที่สองสิงห์ชัยรัตน์ที่สาม คมเนตรที่สี่เพชรเทพินที่ห้าต่อไปเป็นราบรัศมียอดธนง ขณะนี้ที่โค้งบ่ายสิบออกทางตรงเพชรเทพินเป็นตัวนำ ก้องสุริยาเป็นตัวที่สองยอดธนงที่สาม ขณะนี้เพชรเทพินยังเป็นตัวนำอยู่ยอดธนงเริ่มแรงขึ้นมาทางนอก ขณะที่ยอดธนงเริ่มแรงมาเป็นตัวนำและเพชรเทพินเป็นตัวที่สองก้องสุริยาที่สาม ขณะที่ยอดธนงเป็นตัวนำ
นี่แหละครับสนามม้านางเลิ้งในอดีต
ชนะแล้ว
จากหนังไทย
ชนะได้ยังไง
ปีสองพันห้าร้อยเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปนับเงินก่อนนะครับเบอร์เจ็ดเข้าผมแทงไว้เยอะซะด้วยครับนี่ครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวของฉันก็ถูกเหมือนกันนี่เอาฝากไปด้วยนะ
ถึงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าครับ
ไปกันเถอะหน้าไปรับขวัญยอดเยาวมานเร็ว